หลายคนคงเป็นแบบผมครับที่ตอนเด็กๆเนี่ยจะออกมาเตะฟุตบอลหน้าบ้านนะครับแต่ทุกวันนี้อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปครับกิจกรรมเหล่านั้นมันก็ดูบางตาลงไป แต่ถึงกระนั้นกีฬาก็ต้องอยู่คู่กับเด็กครับ เดินทางมาหลายชุมชนครับแล้วก็มีชุมชนหนึ่งที่ผมไปแล้วผมรู้สึกว่าจะอยากจะขออยู่ที่นี่ให้นานๆขึ้นนิดนึงนะฮะนั่นก็คือชุมชนเสนาวิลล่าหนึ่งสองครับ ก็ที่นี่เนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะมีลานสนามกีฬาที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่เขาใช้ประโยชน์จากสนามกีฬาได้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวประธานมีส่วนบทบาทอย่างมากในการที่ทำให้กีฬามีความสำคัญต่อชุมชนนี้ฮะเป็นไงเราลองไปดูกันครับ จริงอยู่ฮะที่ตามชุมชนก็จะมีลานกีฬาแบบนี้ครับแต่คงมีไม่กี่ชุมชนครับที่จะเอาดีอย่างจริงจังเอากีฬาประเภทฟุตบอลนี้มาสร้างทีมให้กับชุมชนแล้วก็พาเด็กๆมาเล่นกิจกรรมเหล่านี้เป็นเรื่องเป็นราวได้ครับวันนี้เรามาเจอประธานชุมชนครับที่เด็กๆเรียกว่านักเขือเราก็จะเจอเขาแล้วก็อดที่จะคุยกับเขาต่อไม่ได้ครับ
สวัสดีครับผม คำใสสงเคราะห์ครับเป็นประธานชุมชนเสนาวิลล่าหนึ่งสองครับ
สวัสดีครับผมนิติพงษ์ขาวปอดบอยนะครับ
สวัสดีครับผมชาตุรงค์สุขพ่อค้านะครับชื่อวายครับ
เอ่อที่ผ่านมามันมี เด็กๆที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเยอะนะครับซึ่งผมก็ได้เห็น เด็กที่เขาเข้ายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่แทบทุกวันพอผมเห็นปัญหาตรงนั้นแล้วก็ผมมีโอกาสได้เข้ามาทำงานตรงนี้มีแนวความคิดว่าจะทำยังไงให้เด็ก ให้มารวมตัวกัน ทำประโยชน์ให้กับตัวเองและส่วนรวมดีกว่าที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ เอ่อทีมนี้ก็เริ่มตั้งแต่ผมเป็นประธานเลยนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเป็นประธานชุมชนก็มีน้องๆจิตอาสามีน้องบอยน้องวายนะครับที่เริ่มเข้ามาคุยว่า อยากจะทำทีม ซึ่งมันก็ตรงกับวัตถุประสงค์ของผมพอดีที่จะทำที่จะนำเด็กเข้ามาสู่การกีฬาก็เลยเริ่มมีทีมเสนา เอฟ ซี ขึ้นมาครับ
เรา เล่นกีฬาในหมู่บ้านอยู่แล้วครับ เราก็เลยแบบเห็นน้องๆตั้งแต่เด็ก ก็แบบว่าก็ลองลองคุยดูพอคุยไปคุยมาน้องๆก็แบบเฮ้ยพี่ผมอยากไปแข่งแต่พอไปแข่งมันก็ต้องเป็นในรูปแบบทีม ก็เลยมาเริ่มทำทีมขึ้นมา
ส่วนตัวเองผมผมเองก็อยากเป็นนักกีฬาอาชีพเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนโอกาสผม ไม่มี ไม่ไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยครับพอมาวันหนึ่งพอผมมาเป็น โค้ชหรือเป็นผู้สอนอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะมอบโอกาสตรงเนี้ยที่ผมไม่เคยได้ให้กับน้องๆอย่างน้อยน้องมีที่เล่นมีที่ซ้อมแล้วก็มีโอกาสได้ไปแข่ง มากกว่าเด็กหลายๆคนที่ไม่ได้รับโอกาสประมาณนี้ครับ
หลังจากที่น้องๆได้เข้ามาอยู่รวมตัวกันแล้ว มันทำให้เห็นถึงความสามัคคีความรักของ เด็กๆในทีม แล้วก็เรื่องปัญหายาเสพติดที่มีในชุมชน จากเด็กที่รุ่นต่อรุ่นที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดต่อๆกันมา ก็กลายเป็นว่าตอนนี้สนาม ที่มีแต่บ้องกัญชา มีแต่อุปกรณ์เสพ ยาบ้า ก็ มีแต่อุปกรณ์กีฬา มีสนามฟุตซอล มี ลูกฟุตบอล
คือมีอะไรเราก็จะเราก็จะต้องคุยกับน้องก่อนถามน้องตรงๆ ว่าลำบากอะไรยังไงหรือเปล่าถ้าพ่อแม่อนุญาตก็อยากให้มาอะไรเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่ามันมีหลายเคสครับคือพวกผมดูแลกันเนี่ยก็คือมันไม่ได้มีแค่เรื่องที่โอเคเสมอไปครับมันก็มีทั้งเคสที่แบบว่า ปัญหากับภายในครอบครัวของเขา บางทีหนีออกจากบ้าน สามสี่ทุ่มพ่อแม่คิดอะไรไม่ออกโทรมาโค้ชโค้ชก็ต้องขับรถคือเราก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าเด็กพวกเนี้ยขนาดพ่อแม่เขายังตามไม่ได้เราเป็นแค่โค้ชเฉยๆเขาจะตามได้ยังไงสุดท้ายเราก็ขับรถตามหาเขาเจอ เจอสุดท้ายเราก็ต้องพาเขาไปที่บ้านไปคุยกับที่บ้านว่าปัญหามันเกิดจากอะไรส่วนมากปัญหาหลักๆก็เป็นปัญหาภายในครอบครัว
หรือไม่ก็ติดเพื่อนตามเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ก็เรื่องงบประมาณในการทำทีมนะครับ ที่แรกเริ่มก็คือเงินส่วนตัว แล้วก็ จาก น้อง พี่น้องที่รู้จักกันที่เขา ชอบกีฬาด้วย แล้วก็ เขาก็เห็นเราทำจริงๆจังๆทางภาครัฐไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยแค่ ไลน์ไปขอฟุตบอลลูกหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ <laughs>
Oh, hell no!
ที่ผมบอกว่าเป็นงบประมาณส่วนตัวทั้งหมดเนี่ย คือถ้าเราคิดว่า เรายังขาดแล้วเราจะขอเนี่ยเราก็จะขาดอยู่ตลอดเวลา ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมันต้องอาศัย ตัวของเราเองเป็นอันดับหนึ่ง ถ้าเราคิดว่าเรามัวแต่ขอคนโน้นคนนี้เราต้องไปวิ่งหาคนโน้นคนนี้ ซึ่งเราก็จะขาดตลอดชีวิตเลย ทั้งทุกอย่างที่เรา มัวแต่อ้ามือรับขอจากคนอื่นเนี่ยเราก็จะขาดตลอดเพราะฉะนั้น ที่ผมทำนี่ก็คือ ทีมเสนา เอฟซี จะต้องยืนด้วยขาตัวเองก่อนผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเห็นที่จะสนับสนุนอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่หลักๆแล้วคือ เสนา เอฟซี เดินยืนด้วยขาตัวเองครับ
สำหรับโอกาสของเด็กๆนะครับในในระดับหมู่บ้านอะไรเงี้ยอาจอาจจะไม่ได้มีโอกาสเหมือนแบบพวกเด็กในโรงเรียนที่แบบอาจารย์เขาส่งแข่งทุกปีเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เด็กหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับก็คือก็แค่จะแบบมาเตะเล่นบอลกันเตะบอลเล่นกันทุกเย็นแค่นั้นเองแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหน
บางทีเวลาพวกผมไปหารายการแข่งอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งค่าสมัครค่ามัดจำนู่นนี่นั่นจิปาถะบางทีผมสองคนน่ะก็คือไม่ได้ไปส่วนได้ส่วนเสียนะเราก็ยังต้องเอาแบบค่าใช้จ่ายของตัวเราเองปัจจัยเราเองนะครับก็คืออ่ะเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่อันนี้ให้เอง
support ให้ก่อน
ทั้งๆที่เราก็แบบ มันก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราเพราะว่าจุดประสงค์ก็คืออยากให้น้องๆมาเล่นแต่เดี๋ยวนี้แต่ละรายการมันก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ความหวังของผมก็คือ เด็กๆในทีมเนี่ย ก็อยากให้เขามีโอกาสก้าวไปสู่ระดับอาชีพที่ที่พาไปแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆเนี่ยอยากจะ เห็นเขามีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีแมวมองมาเจอเขาแล้วก็พาเขาไปสู่ทีมที่เป็นระดับอาชีพเพื่อที่จะให้เขามีอนาคตในเรื่องของฟุตบอลนะครับ
สำหรับจุดประสงค์ในทีมสำหรับผมสองคนก็คือผลักดันน้องๆให้ไปได้ไกลที่สุด ตอนนี้จุดจุดสูงสุดของผมที่ตั้งเป้ากันไว้คืออยากดันน้องขึ้นไปบอลสิบเอ็ดคน เพราะว่าโอกาส โอกาสในในการหารายได้จาก จากเอ่ออาชีพนี้อาชีพนักกีฬานี้ผมมองว่าฟุตบอลเนี่ยมันสามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ดีเลยผมว่ามันเป็นเม็ดเงินที่มหาศาลมากถ้าเราได้ไปอยู่จุดนั้นแล้วเพราะนั้นสิ่งที่พวกผมหวังก็คือ สักสิบคนอาจจะมีสักคนหนึ่งที่หลุดเข้าไปในอาชีพแค่นั้นพวกผมก็ภูมิใจแล้ว
ผมมีลูกเนี่ยคือบางทีเราซ้อมเสร็จเราก็จะนั่งแชร์ประสบการณ์แชร์นู่นนี่นั่นกันเราก็โฟกัสว่าเฮ้ย สักวันหนึ่งเนี่ยไอคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ย อาจจะเป็นพวกเขา คนที่นั่งอยู่ที่พื้นเนี่ยอาจจะเป็นลูกของเรา เราก็พยายามสอนให้เขาอะ คือสอนสิ่งที่มันดีที่สุดอะเพราะว่าเราหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ย คนพวกเนี้ยเขาจะมาดูแลลูกเราเหมือนที่เราอะดูแล
Hey, that's pretty good.
การมาเยือนเสนาวิลล่าวันนี้ยิ่งตอกย้ำทำให้เราต้องรีบพัฒนาในเรื่องของการกีฬาให้กับเยาวชน แล้วก็ทุกคนในชุมชนนะครับ และเสนาวิลล่าหรือว่าเสนา เอฟ ซี นี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการพัฒนากีฬาให้กับเยาวชนครับ เพราะดูสิครับนี่คืออนาคตของเราทั้งนั้นเลยฮะ
บิวครับ ครับ ครับเจครับสวัสดีครับเบคครับ โจครับ ครับโก้ครับ รามนะครับ สวัสดีครับโอมครับ สวัสดีครับแบ๊ครับ สวัสดีครับเล่นครับ
สวัสดีครับทิกเกอร์ครับ สวัสดีครับฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะเนทค่ะ
สวัสดีครับปีโก้ครับ